เรียนท่านผู้บังคับบัญชาและผู้ชมทุกท่าน สภาพแวดล้อมและบริบทของกองทัพเรือในปัจจุบันทำให้เราจะต้องหันกลับมามอง ระบบบริหารจัดการทรัพยากร หรือ อี อาร์ พี ในฐานะเครื่องมือสำคัญเร่งด่วนที่ไม่ได้เพียงโครงการ ไอ ที หรือโครงการที่เป็นแฟชั่น แต่คือกลไกหลักในการเตรียมพร้อมของกองทัพเรือ ให้สามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ป้องกันความล่าช้า ความผิดพลาด และความเสี่ยง ที่อาจนำไปสู่เหตุไม่พึงประสงค์ ที่กระทบต่อความมั่นคง และประสิทธิภาพของกองทัพเรือในระยะยาว
ทำไมกองทัพเรือต้องมี อี อาร์ พี ตอนนี้ อี อาร์ พี หรือ Enterprise Resource Planning คือระบบสารสนเทศที่รวบรวมข้อมูลทุกด้านของกองทัพเรือมาไว้ในที่เดียวกัน ทั้งเรื่อง งบประมาณ กำลังพล โลจิสติก การซ่อมบำรุง การปฏิบัติการ และอื่น ๆ เพื่อให้เราทำงานได้โดยอัตโนมัติ และตัดสินใจด้วยข้อมูลจริง อี อาร์ พี มีบทบาทสำคัญในการทำให้งานด้านธุรการของกองทัพเรือ เป็นไปโดยอัตโนมัติ ลดเวลา ลดต้นทุน จากการทำงานซ้ำซ้อน ช่วยเหลือในการจัดทำรายงานทางธุรการต่างๆ และลดต้นทุนจากการตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กำลังพล สามารถนำเวลาที่เหลือไปสร้างสรรค์งานเชิงยุทธศาสตร์ พัฒนางานเชิงรุก และยังช่วยรองรับนโยบายการปรับลดกำลังพลในระยะยาวอย่างเป็นระบบ จากปัญหาที่กองทัพเรือกำลังเผชิญด้านการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การมีสัดส่วนงบประมาณที่ใช้ในการลงทุนและพัฒนาจำนวนน้อย ขณะที่งบประมาณด้านบุคลากรมีจำนวนมาก ความท้าทายในการจัดลำดับความสำคัญของการจัดสรรงบประมาณให้กับโครงการที่มีศักยภาพในการสร้างคุณค่าตามพันธกิจหลักของกองทัพเรืออย่างแท้จริง การตรวจสอบความโปร่งใส การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ต่างเป็นตัวเร่งให้ต้องมีการนำระบบ อี อาร์ พี มาบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ หลายปีที่ผ่านมากองทัพเรือเคยมี อาร์ ที เอ็น อี อาร์ พี แต่ต้องยุติไป และสิ่งนั้นเกิดเป็นภาพจำในใจของหลายท่าน ทั้งนี้จากปัญหาที่กองทัพเรือกำลังรับมืออยู่ในปัจจุบันทำให้ต้องทบทวนถึงความจำเป็นอีกครั้ง แต่จะไม่เดินซ้ำรอยเดิม เพราะเราจะเริ่มจากบทเรียนจริง ตั้งหลักใหม่ วางระบบการบริหารความเสี่ยง การจัดทำการบริหารการเปลี่ยนแปลง การทบทวนกระบวนการทำงานให้สอดรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป และมีเป้าหมายเพื่อความมั่นคง และประสิทธิภาพระยะยาวของกองทัพเรือ
ภาพปัญหาที่กำลังรุนแรงขึ้นอย่างเงียบๆ ที่ต้องการมีระบบบริหารทรัพยากรมาช่วยแก้ไข ได้แก่ ไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสายงานด้านต่างๆ ทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์ความจำเป็นของแต่ละโครงการ เพื่อจัดลำดับความสำคัญการใช้งบประมาณ ได้ตรงความต้องการที่แท้จริง ขาดระบบการจัดเก็บและนำข้อมูลมาวิเคราะห์ที่น่าเชื่อถือ ว่าต้นทุนส่วนใดควรลดหรือเพิ่ม เพื่อตอบยุทธศาสตร์ และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์อย่างมั่นใจ การใช้งบประมาณล่าช้า เพราะขาดข้อมูลประกอบการเตรียมการที่ดี การปรับเปลี่ยนแผนโดยไม่มีข้อมูลรองรับ และไม่มีระบบแจ้งเตือน การจัดซื้อซ้ำซ้อน เพราะไม่ทราบหรือไม่มีข้อมูลว่าในคลังมีอะไรบ้าง และหน่วยงานใดถือครอง หน่วยงานต่างๆ ไม่ทราบต้นทุนที่แท้จริง เพราะต้นทุนแฝงไปอยู่ที่หน่วยอื่น ไม่มีระบบการโอนต้นทุน หรือแสดงต้นทุนตามจริงทำให้ขาดความระมัดระวังในการใช้งบประมาณ การขาดข้อมูลทำให้เกิดการซ่อมบำรุงเชิงรับ หรือซ่อมเมื่อพบความเสียหาย เป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ยุทโธปกรณ์เสียระหว่างปฏิบัติราชการนำไปสู่การเสียโอกาสในการปฏิบัติภารกิจ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งที่มีต้นทุนสูงกว่าการซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน หรือ preventive maintenance กำลังพลถูกโยกย้ายบ่อยทำให้ขาดความเชี่ยวชาญ เนื่องจากการไม่มีข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ถึงผลเสียของการโยกย้ายที่ถี่เกินไป ที่น่าเชื่อถือ ส่งผลให้ยากต่อการตัดสินใจแก้ปัญหาเชิงระบบ การประเมินผลปฏิบัติงาน โดยใช้คำบรรยายจากเอกสารจำนวนมาก ง่ายต่อการใช้ความรู้สึกในการประเมินและรายงาน ไม่มีการรวบรวมข้อมูลจริงจากการปฏิบัติงานนำมาวิเคราะห์ตัวชี้วัดสำคัญที่น่าเชื่อถือ งานฝ่ายอำนวยการไม่มีข้อมูลจริงและเป็นปัจจุบัน จากหน่วยงานภายใต้กองทัพเรือ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ประสบความยากลำบากในการตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ไม่มีการบันทึกผลผลิตของหน่วยอย่างเป็นระบบทำให้ไม่มีข้อมูลประกอบการของงบประมาณ ที่สะท้อนต่อผลสัมฤทธิ์จริง กำลังพลระดับต่างๆ ต้องใช้เวลาจำนวนมากกับงานธุรการ และการรออนุมัติที่ล่าช้าทำให้เสียโอกาสในการนำเวลาไปคิดสร้างสรรค์งานเชิงรุก และพัฒนานวัตกรรม การขาดข้อมูลที่เชื่อมโยงระหว่างด้านงบประมาณ ซ่อมบำรุง ผลผลิต และความพร้อมรบทำให้การตัดสินใจและการบริหารงาน ไม่สามารถประเมินสภาพรวมของกำลังรบได้แม่นยำ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปัญหาใหม่ แต่เป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถวิเคราะห์เพื่อแสดงเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ หรือข้อมูลเชิงลึก ประกอบการตัดสินใจได้ ทั้งนี้ อี อาร์ พี คือเครื่องมือวิเคราะห์ เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหานั้น
Use Case หรือตัวอย่างกลไกการใช้ประโยชน์จากระบบบริหารจัดการทรัพยากร อี อาร์ พี ไม่ใช่แค่ระบบเก็บข้อมูล แต่เป็นกลไกที่ช่วยให้หน่วยงานทำงานอัตโนมัติ และตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยใช้ข้อมูลจริงที่ผ่านการวิเคราะห์อย่างน่าเชื่อถือ และเป็นกลาง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ด้านโลจิสติกและจัดซื้อจัดหา เมื่อเสนอขออนุมัติจัดซื้อ ระบบ อี อาร์ พี จะดึงข้อมูลสินค้าคงคลังจากทุกคลังอัตโนมัติ แสดงจำนวนของที่มีในระบบแบบเรียลไทม์ พร้อมประวัติการใช้ และแผนความต้องการล่วงหน้า ทำให้ลดการจัดซื้อซ้ำซ้อนที่สิ้นเปลืองไม่เกิดประโยชน์ และวางแผนการจัดซื้อระยะยาวได้แม่นยำ ด้านกำลังพล เมื่อต้องโยกย้ายกำลังพล ระบบจะแสดงประวัติการฝึกอบรม ความเชี่ยวชาญในสายงาน และข้อมูลตำแหน่งที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ผู้บังคับบัญชาสามารถวิเคราะห์ผลกระทบจากการโยกย้าย เช่น การขาดความต่อเนื่องหรือช่องว่างด้านความเชี่ยวชาญ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และลดการใช้ดุลพินิจ ด้านงบประมาณ กรณีที่หน่วยงานเสนอขอของงบประมาณ หรือโครงการ ระบบ อี อาร์ พี จะสามารถช่วยวิเคราะห์และจัดลำดับความสำคัญของโครงการตามความต้องการที่แท้จริงได้ โดยอ้างอิงจากข้อมูลผลผลิต ความเชื่อมโยงกับภารกิจหลัก และการใช้ไร้ทรัพยากรที่ผ่านมา อีกทั้ง กรณีต้องการปรับแผนงบประมาณ ระบบ อี อาร์ พี จะแสดงข้อมูลการเบิกจ่ายล่าสุด ผลผลิตที่ได้ และคาดการณ์ผลกระทบต่อกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง พร้อมระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ หากการปรับงบประมาณจะทำให้เกิดความล่าช้า หรือขัดแย้งกับแผนงานอื่น ด้านการซ่อมบำรุง ระบบจะรวบรวมข้อมูลอายุการใช้งานของยุทโธปกรณ์ ประวัติการซ่อม และเวลาที่ควรทำการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน และเสนอแนะการจัดหาแบบบูรณาการ เพื่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาด หรือ Economy of Scale ในการลดต้นทุน โดยอัตโนมัติ พร้อมแจ้งเตือนให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อนเกิดความเสียหาย ช่วยลดความเสี่ยงจากยุทโธปกรณ์ขัดข้องกลางภารกิจ ด้านงานฝ่ายอำนวยการและการวิเคราะห์ภาพรวม อี อาร์ พี จะรวบรวมข้อมูลจากหน่วยต่างๆ และแสดงผลผ่านแดชบอร์ดกลาง เช่น ความพร้อมรบรายสัปดาห์ การใช้จ่ายเทียบกับงบที่ได้รับ เค พี ไอ รายหน่วย และแนวโน้มการเบิกจ่าย ทำให้สามารถวางแผนและกำหนดยุทธศาสตร์ได้แบบมีข้อมูลรองรับ ด้านระบบเตือนอัตโนมัติ และการตัดสินใจแบบเชิงรุก หรือ Proactive อี อาร์ พี ไม่เพียงแต่แสดงข้อมูลย้อนหลัง แต่ยังวิเคราะห์แนวโน้มและแจ้งเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้า เช่น คลังใกล้หมด การเบิกจ่ายที่ล่าช้า หรือความเสี่ยงจากการไม่บำรุงรักษาอย่างเพียงพอ ให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและทันเวลา การโอนต้นทุนและวิเคราะห์ต้นทุนจริง ระบบจะเชื่อมโยงข้อมูลกิจกรรมกับต้นทุน และโอนต้นทุนไปยังหน่วยที่ใช้ทรัพยากรจริงโดยอัตโนมัติ เช่น ค่าขนส่ง ค่าซ่อม หรือต้นทุนด้านกำลังพล ช่วยให้สามารถประเมินผลผลิต และเปรียบเทียบความคุ้มค่าของหน่วยได้แม่นยำขึ้น จะช่วยลดปัญหาการของงบประมาณเพิ่มเติม เนื่องจากไม่รู้ต้นทุนแท้จริงของหน่วย การเชื่อมโยงกับระบบราชการภายนอก อี อาร์ พี สามารถเชื่อมต่อกับระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส หรือระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐ ระบบ อี จี พี หรือระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ตลอดจนระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง ทำให้การดำเนินงานของกองทัพเรือ สอดคล้องกับระบบราชการโดยไม่ซ้ำซ้อน และเพิ่มความคล่องตัวในการจัดซื้อทับรายงานผล
แนวทางดำเนินงานในการพัฒนาระบบบริหารจัดการทรัพยากร เริ่มจากการศึกษาบทเรียนเดิมนำไปสู่การจัดตั้ง คณะกรรมการบริหารโครงการพัฒนาระบบการวางแผนทรัพยากรของกองทัพเรือ เดินหน้าตามแผนการเปลี่ยนผ่านกองทัพเรือ สู่หน่วยงานดิจิทัล และใช้ประโยชน์จากข้อมูล อี เอ หรือ Enterprise Architecture และเข้าสู่ขั้นเตรียมการและการพัฒนาระบบ อี อาร์ พี ต่อไป มีการวางแผนบริหารความเสี่ยง และแผนบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ เชื่อมโยงแผน อี อาร์ พี กับแผนดิจิทัลของกองทัพเรือ และยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการจัดสรรทรัพยากรของกองทัพเรือจะนำไปสู่ความยั่งยืน การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาและใช้ระบบ อี อาร์ พี ของแต่ละโมดูล ความท้าทายและปัจจัยแห่งความสำเร็จ แม้ อี อาร์ พี จะมีศักยภาพสูง แต่กองทัพเรือต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญ เช่น แรงต้านจากผู้ใช้งานที่คุ้นชินกับระบบเดิม และภาพลักษณ์หรือภาพจำของ อี อาร์ พี ในอดีต การไม่ชัดเจนในความเข้าใจเป้าหมายของ อี อาร์ พี ในระดับหน่วยปฏิบัติ ที่อาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ ที่ต้องปรับแต่งระบบในช่วงแรก แต่จะเกิดประสิทธิภาพในระยะยาว ความเสี่ยงจากผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก ที่จะต้องพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรภายใน ให้เท่าทัน และพึ่งพาตนเองได้ต่อไป ปัญหาในการจัดระเบียบข้อมูล การมีข้อมูลไม่สะอาด หรือไม่พร้อมใช้งานร่วมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นโอกาสการพัฒนาที่สำคัญ ที่กองทัพเรือจะปฏิวัติจัดระบบข้อมูลให้พร้อมรองรับเทคโนโลยี เอ ไอ ในอนาคต การสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานในยุคดิจิทัล ทั้งภาพรวมและความต้องการเฉพาะด้าน ตามสาขาปฏิบัติการ
ปัจจัยสู่ความสำเร็จของการพัฒนา อี อาร์ พี ได้แก่ ส่งเสริมให้ผู้ใช้งานรู้สึกเป็นเจ้าของระบบ หรือ User Ownership โดยการมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มโครงการ เช่น ร่วมออกแบบหน้าจอ หรือกำหนดขั้นตอนการทำงาน วางแผนปรับปรุงกระบวนการทำงานเดิม หรือ Business Process Re-engineering อย่างจริงจัง ไม่เพียงแค่ย้ายงานเดิมเข้าสู่ระบบ แต่ปรับให้เหมาะสมกับระบบใหม่ สร้างรายงานและเอกสารแบบอัตโนมัติ ตลอดจนลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น เตรียมและอบรมผู้ใช้งานหรือ Super User ให้เข้าใจทั้งระบบและบริบทงานจริง พร้อมสร้างทีมภายกองทัพเรือที่สามารถดูแลระบบได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งพาที่ปรึกษาพัฒนาระบบตลอดเวลา ส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆ ในกองทัพเรือใช้ข้อมูลจริงมาช่วยตัดสินใจแทนความรู้สึก เช่น ตัดสินใจจัดสรรงบประมาณจากข้อมูลผลผลิตจริง และแนวโน้มการใช้งาน ส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆ ปรับกระบวนการทำงาน และบันทึกข้อมูลผ่านระบบงานอย่างมีโครงสร้างให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ซึ่งจะเป็นภาระงานจำนวนมากในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะลดงานและทรัพยากรที่ใช้สร้างคุณค่าในระยะยาว สร้างระบบแดชบอร์ดที่แสดงผลชัดเจน เข้าใจง่าย ใช้ติดตามงานและประเมินผลงานในกระบวนงานต่างๆ ของกองทัพเรือที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ได้จริง ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาและหน่วยปฏิบัติมีข้อมูลร่วมกัน เห็นกระบวนการปฏิบัติงาน และมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน
สรุป การมี อี อาร์ พี คือทางรอดจากปัญหาที่กำลังขยายตัว โดย อี อาร์ พี ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือยหรือแฟชั่น แต่คือการลงทุนสร้างเทคโนโลยี พร้อมกับพัฒนากำลังพลให้เกิดเครื่องมือเร่งด่วน ที่จะทำให้กองทัพเรือสามารถใช้ Data หรือข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนำไปตัดสินใจสร้างการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนากองทัพเรือได้อย่างมั่นใจ ทดแทนการใช้ดุลพินิจหรือความรู้สึก และต้องตระหนักว่า อี อาร์ พี ไม่ใช่เพียงซอฟต์แวร์ที่สามารถจัดซื้อมาแล้วใช้งานได้ทันที แต่ต้องอาศัยพลังของการเปลี่ยนผ่านทั้งองค์กร ต้องหลอมรวมกำลังพล และปรับหลักปฏิบัติเดิมของกองทัพเรือกับเทคโนโลยียุคดิจิตัลให้สอดประสานกัน ทั้งในด้านกระบวนการทำงาน ความเข้าใจ และวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างแท้จริง แม้ต้องลงทุนด้านงบประมาณ กำลังพล และแรงใจอย่างมาก แต่ อี อาร์ พี คือระบบที่จะลดต้นทุนแฝง ลดต้นทุนค่าเสียโอกาส เพิ่มประสิทธิภาพ และคืนเวลาของกำลังพลให้ไปทำภารกิจหลักและเชิงรุกอย่างแท้จริง และในอีกไม่ช้าเราจะถึงจุดคุ้มทุนของการใช้งบประมาณลงทุนกับ อี อาร์ พี พร้อมความมีประสิทธิภาพที่ยั่งยืน สร้างวัฒนธรรมใหม่ของกองทัพเรือที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล